สวัสดีครับกับผมดาววิชัยไขรหัสเหรียญ วันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญกษาปณ์เงินชนิดราคาหนึ่งบาทพระบรมรูปไอราพต รศหนึ่งสองเจ็ด หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่าเหรียญหนวดนั่นเอง เนื่องจากเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม หายากและมีราคา จึงได้มีการทำเหรียญปลอมขึ้นมาเป็นจำนวนมาก บางเหรียญอาจจะมีอายุกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลาน ซึ่งบางครั้งเขาเข้าใจว่าตนเองนะมีเหรียญที่เป็นของแท้ เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเห็นเหรียญที่เป็นของแท้นั่นเอง วันนี้ผมจะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญช้างสามเศียร รศหนึ่งสองเจ็ด ที่เป็นเหรียญแท้ ซึ่งผมได้รวบรวมจากอาจารย์นักสะสม ที่มีประสบการณ์และผู้รู้เกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้นะครับ ตลอดจนจุดสังเกตของเหรียญที่เป็นเหรียญแท้กับเหรียญปลอม มาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันอย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยณที่นี้ ก่อนอื่นเราต้องมาทราบลักษณะของเหรียญแท้ก่อนนะครับ เป็นเหรียญกลมแบนนะครับ ขอบเหรียญมีเฟือง เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบมิลลิเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัม ทำจากโลหะเงินนะครับ โดยมีแร่เงินส่วนผสมอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีทองแดง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยหันสลับกัน ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครึ่งพระองค์นะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศ ทหารมหาดเล็ก ริมขอบเหรียญทางด้านซ้ายมีข้อความจุฬาลงกรณ์ ริมขอบเหรียญทางด้านขวามีข้อความสยามมิน มีชื่อผู้แกะสลักแม่แบบภาษาโรมันนะครับ ขนาดเล็กว่า เอปาเตะ ย่อมาจากออกัสปาเตะ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญมีรูปช้างไอราพตอยู่นะครับ ริมขอบเหรียญทางด้านซ้ายบนมีข้อความสยามรัฐ ริมขอบเหรียญทางด้านขวาบนมีข้อความรศหนึ่งสองเจ็ด โดยมีตัวเลขไทย สี่หนึ่ง อยู่บนตัวอักษรคำว่ารศ ริมขอบเหรียญทางด้านซ้ายล่างมีข้อความว่าหนึ่ง ริมขอบเหรียญทางด้านขวาล่างมีข้อความว่าบาท สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม มีปลอมมาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเห็นว่าเป็นของเก่าแก่ในบ้านสมัยปู่ย่าตายาย ก็ไม่แน่ว่ามันจะเป็นเหรียญแท้เสมอไปนะครับ บางที หนึ่งหมื่น เหรียญนี่อาจมีโอกาสที่เป็นเหรียญแท้แค่หนึ่งหรือสองเหรียญเท่านั้นเอง เพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการปลอมหลายบล็อกหลายค่าย มีมาตั้งแต่ ปลอมง่ายๆบางครั้งเรียกว่าปลอมร้อยเมตร คือแค่เห็นไกลๆก็รู้ว่าปลอม จนถึงปลอมแบบแนบเนียนหรือปลอมขั้นเทพ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูยากมากนะครับ และต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญอย่างแท้จริง บางครั้งก็ต้องใช้เครื่องมือสมัยใหม่ในการตรวจสอบเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาบอกจุดสังเกตเล็กๆนะครับ ซึ่งผมยอมรับว่าไอ้ตรงจุดนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นจุดใหญ่ๆที่พอตัดของปลอมออกไปได้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น พอบอกได้บ้างนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูเหรียญที่เป็นของเลียนแบบรุ่นต่างๆนะครับ ที่มีในตลาดนักสะสม ซึ่งเรียงตามลำดับความเหมือนนะครับ จากที่ดูง่ายสุดไปถึงที่ดูยากสุดนะครับ นี่เป็นเหรียญเลียนแบบระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับเหรียญแท้แล้วเนี่ยมองออกได้ง่ายนะครับ เพราะมีความแตกต่างกันชัดเจน สำหรับรูปนี้นะครับ เป็นเหรียญเลียนแบบระดับสองนะครับ ซึ่งเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น แต่ช้างสามเศียรไม่มีมงกุฎเป็นช้างหัวโล้นนะครับ ส่วนนี้ เป็นเหรียญเลียนแบบระดับสามนะครับ ซึ่งช้างเริ่มมีมงกุฎขึ้นมาแล้ว สำหรับรูปนี้นะครับ เป็นเหรียญเลียนแบบระดับสี่ ซึ่งรูปแบบช้างมีมงกุฎที่ใกล้เคียงกับของแท้มากขึ้นนะครับ สำหรับอันนี้เป็นเหรียญเลียนแบบระดับห้านะครับ ซึ่งรูปแบบของในหลวงรัชกาลที่ห้าและช้างสามเศียรนั้นนะ ใกล้เคียงกับของจริงมาก แต่ไม่คมชัด และนี่เป็นเหรียญเลียนแบบระดับหกนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยแยกแทบไม่ออกเลยว่าเป็นเหรียญเลียนแบบ เพราะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเหมือนกับเหรียญแท้มาก ดังนั้นจึงต้องอาศัยผู้ที่มีความชำนาญจึงจะแยกแยะความแตกต่างออก วันนี้ผมจะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับการดูตำหนิและจุดแตกต่างระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเลียนแบบ ซึ่งได้รวบรวมมาบอกกับเพื่อนๆให้ได้ศึกษากันนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการดูตำหนิและจุดสังเกตต่างๆของเหรียญแท้กับเหรียญปลอมนะครับ ซึ่งก็ได้ รวบรวมมาได้ถึง แปด ข้อด้วยกัน ซึ่งก็จะมาให้เพื่อนๆได้ลองศึกษาและลองดูกันนะครับ ลองพลิกดูเหรียญนะครับ หากด้านหัวและด้านก้อยหันไปทางเดียวกันนี้แสดงว่าเป็นของปลอม เพราะเหรียญรุ่นนี้ด้านหัวกับด้านก้อยนี้จะหันสลับกัน สอง ดูที่ขอบเฟืองของเหรียญนะครับ จะมีขีดตรงกลางทุกช่อง หรือที่เรียกว่าเส้นหนวดแมว ถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นของปลอม สาม ชั่งน้ำหนักดูนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กรัม แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการสึกหรอบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบสี่จุดห้า กรัม สี่ ดูเส้นลายที่หูนะครับ มีความชัดเจนไม่ติดกันเหมือนลูกศร ข้อห้า หัวของตัวอักษรนะครับ ต้องมีความเป็นกลมมนนะครับ ไม่เป็นเหลี่ยมหรือบิดเบี้ยว หรือเป็นรอยตัดนะครับ ข้อหก จุดหลังลอสอต้องมนและกลม ข้อเจ็ด มงกุฎตรงหัวช้าง ต้องแหลมคมและมีความอ่อนช้อย ข้อแปด อักษร เอ ปาเตะ ตัว ที ต้องมีหางด้านซ้ายและด้านขวาเท่ากัน นี่มันก็เป็นเพียงบางส่วนของจุดสังเกตว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญแท้เหรียญไหนเป็นเหรียญปลอม ซึ่งยังมีจุดอื่นอีกหลายจุดด้วยกันนะครับ